ใส่เล็กใส่สอง นี่ตีทีหมดเลยหมดเลย กระตุกเลย
หมดเลย
หมดเลย ปลาอะไรเอ่ย ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ กดหน้าโล โหแดงจริง แดงแป๊ดเลย ส่งไปชื่อปลาแดง ติดอยู่นิดเดียว4 ขีด เฮ้ยมัน4ด้วยนะ คน เต็มปากเหรอ สีชมพูเลย3 ขีด 4 ขีด ไม่ต้องยก
ป้า
ลากเลย ให้ถึงดินแล้วลากเลย สองไม้เองรู้เรื่อง
คนเมื่อกี้มันยิงปลา
เออมีเบ็ดด้วย
ตอนขี่มามันบอกเฮ้ยนะนุ่ย
เออลมเดินหน่อยเว้ย ค่อยหายใจออกนะ โดนอีกแล้วจ้า จะยกตัว ใกล้ตะลิ่งแล้วอะ โอ้โหหลุด โอ้โห กินตรงนี้เอง
ที่อื่นไม่กินนะพี่
ฮะ
ที่อื่นไม่กินเหรอ
กินก็กินมันก็ขยับไปเรื่อยเพราะว่าเราเงียบเราก็หนี เปลี่ยนไปเรื่อยเนี่ยก็ตีมาตั้งแต่ฝั่งนู้น เลาะไป
ได้มาตัวแล้ว
ได้มาตัวแล้วก็เพิ่งมาได้เนี่ยตัวนี้ตัวเมื่อกี้มันหลุดไปแล้วตัวหนึ่งก็กินตรงนี้แหละ
อืม
ตัวแรกหลุดก็ตัวนี้ก็ตัวที่สองของใหม่เนี่ย เดี๋ยวพอมันเงียบเราก็ย้ายมุมไปเรื่อยๆกินทุกที่
อ๋อคือมันกินทุกที่ อ๋อ
อยู่ที่มันว่ายมาเจอเปล่าเนี่ย บ่อมันใหญ่มันกว้างกว่าจะหาหลุมมันเจอก็ เหนื่อยอะ <laughs> อาศัยไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆปลาซาเดอร์นะโอ้มันก็เห็นแต่ปลาอื่นเลยดิ
เอาวันนี้พี่สาวเด้อ สาวเด้อไหม ปลาเล็กขึ้นเลย
เออเพราะปลาสร้อยปลาอะไรเยอะ
จิ้มลงไปแดงเลยอะ ตกกันแล้วน้ำ
เอากินอีกแล้ว
เอากินแล้วนะ
หลุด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  ที่เดิมเลย
อ๋อดูดิ กินใกล้ๆเลยอะ
ที่เดิมเลยตรงนี้
ที่เดิมเลยแสดงว่าลุ่มอยู่นี่
น่าจะมีฝูง
เออ ไอ้บางคนเขาตกตาม บ้านน้ำตาม บ้านป้าเนี่ย มันเขาได้กันดีนะ
ครับ
แต่ต้องติดช่วงน้ำใช่ไหมพี่
ใช่ต้องน้ำไหล
อ๋อตอนนี้น้ำมันไม่มีนะ
นี่มันไม่มีน้ำไหล
ไปแล้ว
ครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวขยับไปมุมนู้นสวยดิ โอ้โหโคตรประกาย ไม่มีช้อน โอ้ย ว่ามันตบ โอ้ยว่าอะไรมันตบ ก็เลยวัด แล้วไม่มีน้ำหนักเลย <laughs> เบาวิวโอ้อะสะสมไป โดน ไม่ใหญ่ โอ้โหสีชมพู <laughs> อ๋อกินแล้ว โอ้ย ว่าทำไมสายมันวิ่งไม่หยุดหลุดไปแล้ว โอ้โห หลุด ก็ตีไปว่าทำไมสายมันวิ่งไม่เลิกเลย วัดโถ มาอีกแล้ว กินแอคหายไปเฉยๆ โหตัวเป็นสีชมพูเลย ได้ตัวสวยมาตัวเดียวครับนอกนั้นก็ย่อมๆเลยครับ โห กว่าจะงมเจอนะครับเป็นหมายกว้างใหญ่ หมายบ่อทรายกว้างใหญ่ด้วยความกว้างใหญ่นั่นแหละมันก็ทำให้เราเหนื่อย กว่าเราจะเจอหลุมปลา พอได้ผลงานครับ อยากกินปลาก็ต้องออกไปหาครับเราเป็นนักล่านะครับเราจะไปซื้อกินก็เสียชื่อนะครับ เดี๋ยวก็ทำเมนูชูชีครับ แช่น้ำแข็งแล้วมันซีดไปก็ไม่รู้นะครับมันจะออกมาไส้ ควักเหงือกเนี่ย พุงมันก็จะออกมาด้วย พุงแล้วก็ดีมันนะ โอ้ย โอ้ยยอ ก็ทอดพอเหลืองนะครับไม่เอาเกลอะมากไม่เอากรอบมาก เพราะเราจะทำชูชี พริกแกงเนี่ย นี่ครั้งที่3แล้วนะครั้งที่2ก็ชูชีปลาแรด ครั้งแรกก็ น้ำยาปลาช่อน นี่ครั้งที่3แล้วแต่น่าจะไม่พอเดี๋ยวดูก่อน เป็นชูชีพริกแกงใต้นะพริกแกงเรายังอยู่แล้วก็มียังไงก็ใช้อย่างนั้นครับ ปรุงน้ำตาล น้ำปลา
ใส่พริกแกงแดงสักหน่อยอันนี้เป็นพริกแกงป่าด้วย หยาบหน่อย
พริกแกงสุกนะครับต้องผัดจนพริกแกงสุกหอมนะ ก็กะทิมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดเลย25 บาท
เดี๋ยวอีกทีใช้ได้
โป๊ะเชะ เอาหวานหน่อยเอา เผ็ดจริง เรียบร้อย พริกแกงใต้ผสมพริกแกงป่าอ้าว เรียบร้อย ครับ5ตัว ถ้าซื้อเขาจะกี่บาท500อยู่ไหมเผลอๆไม่อยู่นะครับเนี่ยครับ <laughs> โอ้โหโอ้ ตัวนอกนี่กรอบอะ แต่ข้างในยังขาวจั๊วะ ราดไม่ถึง นะครับ อยากกินก็จัดนะครับ ชูชีปลาเนื้ออ่อนนะปลาแดง เผ็ด สามรสนะเผ็ดเค็มหวาน ขนาดอยากจะให้หวานนำมันก็ไม่นำนะเพราะมันเผ็ดเยอะ แกงใต้ กรอบ หัว สุดยอดอ้าว กินเล่นแม่งเลย อ้าวหาง เผ็ด ดูเนื้อตัวใหญ่มั่ง น่ะเป็นไง โหไซส์นี้ครับเนื้อเน้นๆเนี่ย ส่วน 3-4 ขีดนี่ปลาราคาเลยนะรุ่นนี้โลละ400กว่าบาทนะปลาสด แต่เวลาไปส่งอะเขาก็ให้ไม่ถึงหรอก เนื้อในขาวจั๊วะ ดู คุ้มค่ากับความที่ออกไปหานะออกไปด้านด้นหามาคุ้มค่าเลยครับ อร่อยจริงสมราคา จุใจกินทั้งทีต้องกินให้จุใจครับเกลี้ยง เผ็ด